บอกเลยว่าการขับรถผมไม่ธรรมดาแบบโตเกียวดริฟต์ได้เลยอ่ะตืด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 ขอไม่ไปด้วยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้คุณต้องลองก่อนต้องลองก่อนเข้าใจไหมเอ้ยตกตีเฮียจริง <laughs> ตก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 มัวแต่อ่านเมนต์ <laughs> เรียบร้อย <laughs> หยุดได้ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยใครมันกินอ่ะเฮ้ยช้างเหรอ เฮ้ยแล้วใครกินอ่ะเฮ้ยช้าง อุ้ยช้าง อุ้ยแล้วมันกินอยู่ไปแล้วไปแล้ววันนี้มี แน่ๆชัวร์เลย มีคนข้างหลังมีคนหลังตามมามีคนข้างหลังตามมาอุ้ยมีอีกแล้วมีอีกแล้วมีอีกแล้วเฮ้ยแม่งเฮ้ยข้างหลัง ข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยชนชนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปชนไปชน เฮ้ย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 ชน เอาเรียบร้อย โอ้ยอะไรวะน่า อุ้ยหัวขาดด้วย อุ้ยหายด้วยมันมีสิ่งผิดปกติ มันมีคนเดินอยู่ กูต้องบิดแล้วกูต้องบิดแล้วกูต้องขับรถแล้วโอ้ยชนโอ้ยชนชิบหายโทษทีพี่โอ้ รถเป็นรอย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 นิดนึงนิดนึงนิดนึงได้อยู่ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเดี๋ยวนะมีคนอยู่มีคนอยู่มีเสียงด้วย มีคนอยู่มีเสียงด้วยมีคนนั่งอยู่ใส่ชุดสีขาวเฮ้ย มันอยู่ข้างมันอยู่ข้างมันอยู่ข้างว้า มันหันมามองด้วยมันบอกว่าโอ้ยชนชนชนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดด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  อุ้ยมองหันมองทำไมอุ้ยอุ้ยชนด้วยโอ้ ขอโทษพี่ โดนดีพี่ ผมจะไม่ทำแล้วพี่ มันนั่งอ่ะ มันเอียงมาคุยโอ้ยมากลับมาเหมือนเดิม มันมีมาคุยผมจะไม่หันไปมองหน้ามัน เฮ้ยมันเข้ามาคุยอีกแล้วมาคุยอีกแล้ว มันทำไม มันมาว่า มองไม่เห็น โอ้ยมี